Hello everyone, welcome to our group. Today we're gonna present you about Solar Herb. So we have a member in this group. One. ธนาวุฒินามศรี Two. พานุพงษ์เจนไทยสงฆ์ Three. อุมาพรทอยทัศน์ And me นววรรณแก้วดี As first, let's start with อุมาพรทอยทัศน์
การทำสมุนไพรให้แห้งยังคงเป็นปัญหาหนึ่งของผู้ผลิต ยิ่งสมุนไพรสดจะมีจำนวนความชื้นและเก็บรักษาไว้ไม่ได้นาน การทำให้แห้งจึงเป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่จะสามารถยับยั้งเอนไซม์ในพืชสด ซึ่งควรที่จะใช้วิธีที่รวดเร็วและใช้อุณหภูมิต่ำ เพื่อที่จะเก็บรักษาสารสำคัญ ให้สลายหายไปน้อยที่สุด จากปัญหาคณะผู้จัดทำจึงพัฒนา Solar Herb ให้สามารถอบสมุนไพรได้หลากหลายชนิดมากขึ้น โดยมีปุ่มตั้งค่าอุณหภูมิ และสามารถควบคุมอุณหภูมิได้โดยอัตโนมัติ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้าง Solar Herb สอง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพการใช้งานของ Solar Herb สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการใช้ Solar Herb วิธีการ หนึ่ง การทดลองเพื่อสร้าง Solar Herb สอง การทดลองเพื่อศึกษาประสิทธิภาพการใช้งานของ Solar Herb สาม การทดลองเพื่อเปรียบเทียบระหว่างการตากแห้งปกติกับการใช้ Solar Herb สี่ เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการใช้ Solar Herb
How to use Solar Herb? One. Can set the operating temperature which is suitable for baking herb. That's use different parts of pan to ensure the specimen to limit. Two. The machines can work continually with two blanket steam, producing solar energy natural cross-reaction principle. Three. The machine use solar electric system, therefore can save one hundred percent of electric energy. Four. The operations of the machine itself is convenient to use. Five. Herbs that are baked from the machine are safe.
สำหรับพวกเราสองคนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งขั้นแรกก็คือการเปิดเครื่องโดยการเปิดสวิตช์ด้านในจะเป็นสวิตช์ด้านในนะครับ จะมีสวิตช์คัทเอาท์สับขึ้น เมื่อสับขึ้นแล้วก็จะมีหน้าต่างหน้าปัดของตัววัดอุณหภูมิกับความชื้น ซึ่งอุณหภูมิความชื้นเราสามารถตั้งค่าได้ โดยการกดสวิตช์ตรงนี้จะเป็นการตั้งช่องที่หนึ่งช่องบนจะเป็นการตั้งอุณหภูมินะครับ ส่วนช่องล่างจะเป็นการตั้งความชื้นเพื่อกำหนดความชื้น อุณหภูมิและความชื้นเพื่อในการที่จะทำการสั่งการพัดลมและหลอดไฟของหลอดไฮโดรเจนครับผม ส่วนต่อมาก็คือจะเป็นการทำงานของตัวโซลาร์เซลล์จะเป็นการใช้โซลาร์เซลล์สองตัวในการปรับความเข้มข้นของแสงเพื่อทำการให้ขับมอเตอร์ดาวขับมอเตอร์ขับจานดาวเทียมนะครับ เพื่อให้มอเตอร์หมุนตามทิศทางแสงนะครับผม โดยที่ถ้าสมมุติว่าแสง ฝั่งนี้มีความเข้มข้นมากกว่านะครับ ทางมอเตอร์จะการหมุน เพื่อขับให้มอเตอร์หมุนโซลาร์เซลล์นะครับ หมุนไปตามทิศทางทางด้านนี้ ถ้าโซลาร์เซลล์รับแสงด้านนี้มากกว่าโซลาร์เซลล์มอเตอร์หมุนจานดาวเทียมก็จะหมุนไปทางทางด้านนั้นครับผม และต่อมาครับในส่วนของเครื่อง Solar Herb ครับผมก็จะมีการในการเปิดดูผ่านแอปพลิเคชันครับผมดูอุณหภูมิกับความชื้นนะครับ โดยใช้บอร์ด KidBright นะครับในการ เป็นตัวส่งข้อมูลครับ โดยดูผ่านแอปพลิเคชัน Blank ครับผมที่เราทำการเขียนไว้ครับผม
ครับมาถึงการทำงานภายในนะครับ การภายในเมื่อ Solar Herb นะครับ อยู่ที่ระหว่างตอนกลางคืนหรือตกดึกครับผม การทำงานจะไม่สามารถใช้แดดหรือ พลังงานจากแสงอาทิตย์ได้นะครับผม เครื่อง Solar Herb จะสามารถใช้งานตอนกลางคืนได้ โดยควบคุมอุณหภูมิได้ผ่าน หลอดฮาโลเจนนะครับ และพัดลมระบายอากาศข้างบน เมื่ออุณหภูมิชื้นเกิน เกินไปครับตามที่เรากำหนดไว้ครับผม ครับและส่วนภายใน ภายในตัวเครื่องจะมีสแตนเลสเบอร์ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ เป็นสแตนเลสที่สามารถใช้ทำเกี่ยวกับอาหารได้ เนื่องจากจะไม่มีสารเจือปนหรือแบคทีเรียมาเกาะกับสแตนเลสนะครับผม
Thank you for watching us.